โอ้
เงาจัด
โคตรใหม่เลยเนาะแล้วของเราสตาร์ทติดไหม
นานหน่อยเลยจะติด
อยู่ที่บ้านสตาร์ทติดป่าวะ
ต้องเขียนสตาร์ทเอา
ติดเลยบ้านนี้นะต้องหมุนได้ไม่ลองทำอะไรเท่าไรกันนี้ เท่าไรกันนี้
เท่าไหร่ครับ
30,000 กว่า
50,000ก็สวยเลย
สวัสดีกันด้วย
พ่อมองเห็นไหมนะมึงทำอะไรเนี่ยก็โอเคนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์นะครับผมเรามาอยู่บ้านไอไอนะครับผมเป็นวันนี้เดี๋ยวให้เกียรติไอนะครับผมเป็นการรีวิวบ้านรีวิวทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ เป็นการส่วนตัว
โอเคครับผมใครเป็นเด็กใต้ก็ขอให้คอมเมนต์ยกมือขึ้นอยู่จังหวัดไหนก็ได้ที่อยู่ใต้นะครับผมเรียกจิ๋วนี่มาไอจิ๋วนี่มา มานี่เร็วน้องนุ้ยน้องนุ้ย คอมอนน้องนุ้ยน้องนุ้ยน้องนุ้ย
บอยเจอได้
เล่นค่ะ
เอาหันไปทางนู้น
อะไร
นี่
ฮะ
หนูฟันไปไหนลูก
ฟันหนูไปต่างประเทศ
ยูไปต่างประเทศกับพ่อเหรอ แต่ชอบโพนี่เหรอ
ไม่คือหนู
เราใส่ทำไมล่ะ
กลับมาอีกแล้ว
อัน
ชอบเกมแบบ แนวน่ารักผสมน่ากลัวน่ะ
โอเค
โอ
โอเคโอเค้
เกมน่ารักผสมน่ากลัวเหรอ
นู่นไปเอาโรตีไปน้อง
FiveM มาหนู FiveM มาอยู่แก๊งพี่เด้อ FiveM หนู FiveM บอกพ่อว่า
หนูแค่อายุ7 ขวบอยู่
เล่นได้เจ็ดขวบคนนี้อ่ะหนูนี่หนู
กลับมาอีกแล้ว
รู้จัก FiveM ไหม
ไม่รู้จัก
GTA อ่ะรู้จักไหม
ไม่รู้จักรู้จัก
พ่อมันไม่ให้เล่นหรอกเกมแบบนั้นอ่ะ
ใช่เหรอ
ตอนนั้นผมจะเล่นโดนพ่อด่า
ใช่เหรอแล้วหนูเล่นเกมอะไรทุกวันเนี่ย
ทุกวันนี้หนูได้เล่นเกม
แล้วหนูไปไหนอ่ะมานี่
อันนี้
หนูได้เล่นเกมซากุระซิมูเลเตอร์แล้วก
นี่ภาษาอังกฤษด้วยไงภาษาอังกฤษนี่ตอนนี้ตัวตึง
็ เป็นคนที่เก่งภาษาอังกฤษ
เป็นคนง่ายๆ
เป็นคนเป็นเก่งทุกวิชายกเว้นภาษาไทย
โอ้หนูเก่งทุกวิชาเลยเหรอ
ใช่ทุกวิชา
7 บวก 3ได้เท่าไหร่หนู 1 2แต่พี่นับเวลาแล้วนะ
7 บวก 3 อะไรเนี่ย
7 บวก 3เร็ว10เปล่า
คือหนูบวกเป็น100แล้วอ่ะหนูได้ขึ้นป.2 แล้ว
พี่รู้อยู่ ไม่แต่หนูบวกเลขได้ใช่ไหม
ใช่บวกเลขได้แต่หนูไม่อยากบวกตรงนี้
บอกเลขได้ บอกไม่ได้ครับ
นี่อะไรต้นละ นี่
มัดรูมเมาเทอร์
โอ้ไม่ใช่เห็ด โอเคสามารถไปซื้อได้นะครับผมสนุกดอกชอบใส่
สนุกด็อกชอบใส่โอ้โหพี่อะไรออกมาก็ตุเล่
ละ
อุ้ยปาล์ม
โคตร
อะไรอ่ะ
มะพร้าวมะพร้าว มะพร้าวกินมะพร้าวก็ไป
ร้องทำไมอ่ะ
เสื้อสามารถไปซื้อได้นะครับนนทวัฒน์ Clothing กางเกงสามารถไปซื้อได้นะครับผมนนทวัฒน์ Clothing นะครับผมใครชอบใส่
สนุกด็อกชอบใส่
โอเค let's go อันนี้ต้นอะไรครับคุณนาย
เขาเรียกอะไรว่าที่ลูกมันสีม่วงๆใหญ่ๆ
ชมพู่
ชมพู่
องุ่น
ไม่ใช่อะไรบ้า
มังคุดมังคุด
อ๋อมังคุดเออใช่มังคุด
องุ่นเคียวโฮ
นี่คือต้นมังคุด
เคียวโฮ
นี่คือต้นมังคุด
เฮ้ยพูดใต้ดิอยู่ใต้ปกติพูดใต้นี่
นี่ต้นมังคุด
โอเคครับ
นี่ต้นเรียน
แล้วนี่คืออะไรเนี่ย
นี่ต้นเรียนนี่ต้นเรียน
นี่เรียน ไอ้นี่อ๋อ
อันนี้ เป็นสนามบอลใช่ไหมเนี่ยเคยมาเตะบอลไหมสมัยก่อน
แน่นอนครับ เคยไม่เคย
ใครเคยมาเตะมั่งกวิน
ควินเคยมา
ใช่เหรอเคยเล่นสนามนี่เหรอชอบ
ใช่ สนุปด็อกก็เคยมาเนี่ย
อะไรอะหมาเหรอ
แมวแมว
นึกว่าหมา ไหนต้นไหนอีก
อันนี้เป็น อ้าว
ขนุนครับขนุน
เออนี่ต้นขนุน
โอเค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 ถือว่าเด็ดถือว่าเด็ด
และนี่เป็นทุเรียน ตัวนี้พัน
มีลูกด้วย
หมอนน้ำลายบูด
หมอนทองหมอนทอง
ดูนี่มีลูกมันด้วยเนี่ย
เออมันเป็นอย่างนี้เหรอ
ไหน
เออไม่เคยเห็นตอนเล็ก
ใช่เหรอ มันนาสุกิ
รังไข่
ดูบ้านเดี๋ยวดูบ้าน
ใบเตยนี่ใบเตย
เออไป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 เข้าไปตรงไหนเข้าทางนี้ได้ไหม
หลังบ้าน มันก็ต้องไปออกทางนู้น
เออเข้าข้างๆไง
สกปรกไหมลูก
นี่ครับนี่ครับโหนี่นี่นี่เลาะหลังบ้านนี่
ๆอะไร
นี่อันนี้
อันนี้อะไรนี่
รก
โอ้นี่นี่นี่บ้านไหนนะครับ
มีบองหลาไหมเนี่ยอุ้ยขนุน
ไม่ มี
ขนุนลูกเบ้อเลย
โอ้ยใหญ่ขนุน
เออนี่ขนุน
อุ้ยลูกใหญ่อย่างวะเอามีดดิมีด
อ๋อ
กินได้ไหม
จะเอาเลยเหรอ
เออ
ต้นไข่วะเนี่ย
ของใคร
ไม่รู้
ไม่ใช่มึงเหรอ
ไม่น่าใช่อ่ะ
อันนี้ต้นอะไรนี่ต้นอะไร
นี่ต้นกระท่อม
เฮ้ยนี่แหละท่อมขี้หมู
ดอกมัน
นี่แหละ
ใช่เหรอ
ที่กู search ในเน็ตอ่ะ
ทำขี้หมูเป็นงี้เหรอ
เออ
เอาดิ
น่าจะใช่
เนี่ยท่อมขี้หมูเป็นดอกเนี่ย
ใช่ไหมเนี่ย
มันเป็นดอกมันอยู่แล้วเปล่า
จะไปเทียบกับต้นบ้านเรามันกระจ้อยยังไง
เออใจเย็นระวังหนามโอ้ยผักดิ
ไปครับไปครับผู้เครื่องเสียงเยอะเนี่ย
นี่เครื่องเสียง
อืม
มีขี้ยาง
ไหน
ขี้ยางเนี่ยเอาไปขาย
พี่ยางเป็นไง
ลองดมดูดิ
นี่คือยัง
กินขี้ยางกินรองเท้า
ดูอ่ะ โอ้โห สุดไหมสุดอะสุดอะ
ย่ามใครวะเนี่ย
เอาไปถามคนดูก่อนทำไมพระชอบใส่ชุดโกโกวา
มันเป็นชุดพระเขาเป็นชุดโกโกวา นี่มา
จะมาตัวน้อย
ไปไปไปเข้าไปในบ้านไหน
อันนี้เป็น
ไม่ดูต้นไม้แล้วพอจะไปดูในบ้านนี่ครับผม
แรง
สวัสดีครับ
ใคร
โอ้ยนี่กองเต็มอ่ะบ้านไหนไอ้ทำงานอะไรเกี่ยวกับอะไรต้องบอกก่อน
อสังหาร
ไม่
อสังหาร
อาชีพ
ทรัพย์อสังหาริมทรัพย์
ถามว่าทำงาน
ก็ตีกองยาวไงรับงานตีกองยาว
ไม่ บางคนเขาไม่รู้ไงอาชีพอะไรล่ะทำอะไรล่ะ
ตีกองยาวพวกงานบวชงานอะไรเงี้ย
เองตีเป็นไหม
ไม่ได้
สามารถตีได้เลยไหมโชว์ได้ไหม
ตีได้ไหว้ได้ไหว้
เองลองโชว์ได้ไหมล่ะ
ผมไม่ค่อยเน้น
เองโชว์คนดูอยากเห็นเออนี่ของพวกนี้มีครูนะอย่าไปเล่นมั่วซั่วนะเด็กๆนะ
ไม่รู้ว่านี่ของใครวะเนี่ย
ลองดู
ไอ้คือเลยอ่ะคือเลย
หนักจัด
เอาเพลงเดี๋ยวนี้ก่อนให้คนดูเม้นเพลง
มันตีเป็นเพลงได้ด้วยเหรอ
ได้ ไม่เดี๋ยวคุณตีเดี๋ยวผมร้องผมนึกเพลงกัน
ลำระบำชาวเกาะ
เอามาหนึ่งสองสาม ลำระบำชาว ให้เราสนับจับใจ ใส่น้ำหลังไหลใส่น้ำหลังไหลกระทบไปตึง
อย่ากองแตกพอแล้ว
ตึงตึงตึง
พอมึง
ครับผม
ออกมาไหน
ครับ
ฮะ
ก็จะประมาณนี้
อ๋ออันนี้บ้านครับผมครับอันนี้เป็นครัวเหมือนกันโอเคโอเคโอเค
มีอีกห้องหนึ่งนี่
ห้องไหน
แต่ว่าห้องพ่ออย่าไปยุ่งของเขาเลย
อย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
อันนี้ห้องเก็บของเบสมีเบสมีคีย์บอร์ด
เออเขาทาเว้ย
ใช่ใช่ใช่สุดรอนี่สุดรอสุดรอแต่ตึง
เราคนโปรดเหรอ
นี่ตัวนี้
ใครอ่ะ
สุดรอสุดรอตอนนี้แหละ
นี่ไอ้ใส่หมวกนี่ใคร
เฮ้ยอันนี้นาฬิกาสุดโปรดกูนี่นะ
ใช่เหรอ
เออ
ไม่เป็นใส่อ่ะสุดหมดสุด ใครสั่งให้ดมนาฬิกา
หมดแล้วแหละไม่มีอะไรแล้ว
อันนี้อะไรอันนี้เจ๋งไหม
นี่อันนี้ที่เจาะหู
อันนี้
เจาะหูใครอยากเจาะ เม้นกันมาเดี๋ยว ไปถึงบ้านเลยเจาะให้เต็มที่
เจาะหูเหรอ
เจาะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
ยังมีอะไรบ้างไมคอมเยอะ
ไม่พอ อาทิตย์จ้างมึงนั่นแหละ
พ่อกู ให้กูเดือนละ10,000เลยนะพ่อกู ระวังหัวโคก
ไป
รีวิวตัวนี้ตัวร้าย
โอ้ตัวร้ายตัวร้ายนี่
รีวิวได้
ตัวร้ายสุราษฎร์เหรอ
มีปีเตอร์
เขาทาไว้เขาทาไว้
แน่นอน
โอ้
เงาจัด
โคตรใหม่เลยเนาะแล้วของเราสตาร์ทติดไหม
นานหน่อยเลยจะติด
อยู่ที่บ้านสตาร์ทติดป่ะวะ
ต้องเขียนสตาร์ทเอา
ติดเลยบ้านนี้น่าต้องหมุนได้ปะไม่ลองทำอะไรเท่าไรกันนี่ เท่าไรกันนี่
เท่าไหร่ครับ
30,000 กว่า
แต่ว่าเต้งไป ร่องมืด
50,000ก็สวยเลย
เดิมเลยเนี่ย
ใช่เหรอ
คันที่บ้านสตาร์ทมา หลายแสนกี่เลยติด ตังก็ต่างกันเลยอ่ะ
โอ้ครบทุกอย่าง
โอ้เขาท่าเขาท่า ของผมเวลาจะบอก
เร็ว
เขาท่า
แน่นอน
ของผมเวลาจะเลี้ยวต้องเนี่ยครับ ต้องบอกให้
กล้องไอ้เดียวเรา
พีเตอร์เหมือนกัน
นะครับผมก็ซื้อมาประมาณ 50,000
แต่ไม่ใช่ราคานี้
ไม่ใช่สภาพนี้ครับเละครับ
ฟังกัน
50,000เละเทะเลยครับ
รถทุบล็อก
ตอนนี้มันเรื่องใบปัด
ของเรามันเครื่องอันนี้เลย เครื่องใบพัดคือเครื่องน้ำ
ขยายความที่เจมส์
เครื่องใบพัดคือเครื่องน้ำ ที่ใช้น้ำหล่อเลี้ยง แต่มันก็มีหม้อน้ำหมดแหละ
มีเสียน
นี่เสียง
เสียน
เสียนหลังครับใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่สวยครับสวย อุ้ยเตอร์ ครับผมครับผมอุ้ยนี่ต้นงอนนี่ต้นงอน
นี่ตัวนี้
งอนโรงแรมเหรอเขาเรียก
ง้อโรงเรียน
ขอโทษ
โรงแรมไหน
โอเค
ระวังมึงขี้ใส่หัว
อุ้ย บ้าบ้าบ้า
ป้าเม้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อุ้ยมดกัดตีน
เอาหมดกันเลย
เอาแล้วรองเท้าไม่ใส่
เออ ไหนเดินไหนได้อีกอ่ะ
เนี่ยเดินได้หมดเลยพี่จะไปฝั่งนู้นเลยปะล่ะ
มีอะไรฝั่งนู้น
หลายอย่าง
แล้วฝั่งเนี้ย
นี่ฝั่งนี้เดินไปบ่อนกุ้งบ่อนไก่
เอาไปบ่อนไก่เดี๋ยวหาสักตัวไปตีเขา
ไม่เขาไม่เปิด
โอ้
เขาไม่เปิดก็ตีกลางวันนี่มันจะเย็นแล้ว
อะไรวะ
ไม่ได้โมโหอะไร
ไม่ถ้าเขาเปิดกูสามารถไปหยิบแล้วไปเล่นได้เลยไหมไก่แจ้
ไก่แจ้เอาไปตีไก่ชน
แล้วมันเป็นไร
มึงไปมึงก็ได้กลับเลยอ่ะ
เฮ้ยกระรอก
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะหนอนเหรอ
เฮ้ยไปแล้ว
แล้วแต่
ต้น
ส้มโอ
ส้มโอ
นี่ บ้านไหนมันทะลุติดกันหมดเลยนะให้น้องๆมาได้ไหมเนี่ยถ้าน้องๆอยากจะมานอน
ไม่ต้องมาไม่เป็นไรดีกว่า
ถ้าน้องๆอยากจะมาตีกลอง
เขามีทีมหมดแล้ว
ถ้าน้องๆอยากจะตั้งงาน
จ้างงานจ้างได้
เลขอะไรเบอร์
11610
งานต่างจังหวัดเขาไปไหม
ไม่เอาจะไม่รับ
เขาทำแพงไหม
งานละ300
เอาไหนกินเนี่ย
แล้วมึงจะกลับไปที่ไปกลับที่นู่นวันไหนอ่ะ ที่บ้านกูวันไหน
ก็อีก ไปพร้อมกันนั่นแหละ
ไม่อยู่อ่ะ อยู่ก็มีอะไรเล่นนะ
เล่นอะไร
ไฟเอ็ม
เอามาใช้ทีนึงกูจะโหลด Steam ได้หรือเปล่า
อาจารย์นี่ไปเซ็นทรัลนานนะ
ก็ในเมืองมันเป็นในเมืองประมาณ
ไปเถอะไป โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe กดติดตามนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการมาใต้ที่นี่ก็ได้ไปภูเก็ตไป รองเท้าสามารถไปซื้อได้นนทวัฒน์ Clothing โอเคทุกคนฝากกดไลค์ subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไอ้ลาท่านผู้ชม
ไว้เจอกันใหม่นะครับเดี๋ยว
จ้างงานก็ได้ที่ไหนเพจอะไร
เด็กใหญ่พวกเด็กเกียนมีจ้าง
เดี๋ยวมันจะมีคนมึนทักพ้องไปนะ
มีกูว่ามี
เฮ้ยแกวิ่งแถวนี้แหละไม่ต้องไปบอกกันแล้ว
ไปแกทำอยู่แถวนี้แกได้ทุกวันแหละงานอ่ะ
ใครบวชทุกวันเลยวะ
แกก็จ้างตัวเองแกก็นั่งตีอยู่